สวัสดีครับ คุณผู้ชม กลัวไหมครับว่า เช้าวันหนึ่ง ตื่นมาแค่เดินไม่กี่ก้าวเขาก็ปวดแปลบ เหมือนมีอะไรมาทิ่มแทง กังวลว่าวันไหนเผลอล้ม ทีเดียว กระดูกจะแตกละเอียด ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณป้าสมศรีอายุ 72 ปี ปีที่แล้วท่านยังต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวเพื่อไปจ่ายตลาดตอนเช้า แต่เชื่อไหมครับ เพียงแค่ 3 เดือนที่ท่านหันมาทานผลไม้บางอย่างทุกวัน ตอนนี้ท่านเดินเหินได้คล่องแคล่วเหมือนคนอายุน้อยลงไป 10 ปี ฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ หลายคนคิดว่ากระดูกพรุน กระดูกบาง มีทางเดียวคือต้องดื่มนมหรือกินแคลเซียมเม็ดเท่านั้น แต่ผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้ครับ ผลไม้บนโต๊ะอาหารในบ้านคุณนี่แหละ ที่สามารถทำให้กระดูกของคุณแข็งแรงย้อนวัยได้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิงหวาพบว่า ผลไม้ 5 ชนิดที่เราเห็นกันบ่อยๆ สามารถช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้ถึง 8%และลดความเสี่ยงกระดูกหักได้มากถึง 20% ผมหมออาทิตย์ เป็นแพทย์มา 40 ปี ผมเห็นผู้สูงอายุมากมายที่ต้องกังวลกับปัญหากระดูก แต่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีที่ง่ายแสนง่าย ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ก็ช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงขึ้น เดินได้มั่นคงขึ้น และมีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นครับ อยากรู้ไหมครับว่าผลไม้ 5 ชนิดนั้นมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะชนิดสุดท้ายที่แม้แต่ผมยังคิดว่าเป็นของล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้ ปกติคุณชอบทานผลไม้อะไรครับ แอปเปิล ส้ม หรือสตรอเบอรี่ ลองแสดงความคิดเห็นบอกผมหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ หรือเพื่อนๆของคุณ ให้เรามาช่วยกันทวงคืนความแข็งแรงให้กระดูกกันครับ เอาละครับ ต่อไปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับผลไม้ชนิดแรก มันคือฮีโร่ตัวจิ๋วที่ช่วยปกป้องกระดูกของคุณ ซึ่งอาจจะอยู่ในครัวของคุณตอนนี้ด้วย คุณเคยคิดไหมครับว่า ผลไม้สีเขียวลูกเล็กๆ นี้ จะสามารถทำให้กระดูกของคุณยืดหยุ่นได้เหมือนกระดูกของคนหนุ่มสาว นี่คือกีวีครับ ผมเรียกมันว่าฮีโร่พิทักษ์กระดูก อย่าเห็นว่ามันลูกเล็กนะครับ ข้างในอัดแน่นด้วยความลับที่ยิ่งใหญ่ ตลอด 40 ปีที่เป็นหมอ ผมเห็นคนไข้มากมายที่ปวดเข่าจนไม่กล้าเดินไปไหนไกล เหมือนคุณลุงมีชัย อายุ 65 ปี ท่านชอบเดินตลาดเช้ามาก แต่ทุกครั้งที่เดินได้ไม่กี่ก้าว ก็ต้องหยุดเกาะกำแพงหอบหายใจ หลังจากที่ท่านทำตามคำแนะนำของผม ทานกีวีวันละ1ลูก 3 เดือนผ่านไป ท่านกลับไปเต้นรำออกกำลังกายที่สวนลุมพินีได้อีกครั้ง มันมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ ทำไมกีวีถึงเก่งขนาดนี้ งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยชิงหวา พบว่ากีวีเพียงหนึ่งลูกก็มีวิตามินซีเพียงพอต่อความต้องการใน1วันแล้ว วิตามินซีไม่ได้มีดีแค่ป้องกันหวัดนะครับ แต่มันคือสถาปนิกของกระดูก คุณรู้ไหมครับว่า กระดูกก็เหมือนโครงสร้างของบ้าน แคลเซียมคือปูนซีเมนต์ แต่คอลลาเจนคือเหล็กเส้น ถ้าไม่มีคอลลาเจน ต่อให้มีแคลเซียมมากแค่ไหน กระดูกก็ยังเปราะบาง กีวีมีวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้กระดูกมีความยืดหยุ่น ไม่แตกหักง่าย นี่ยังไม่รวมถึงโพแทสเซียมนะครับ คนไทยเราชอบทานอาหารรสเค็มจัด ทั้งของหมักดอง หรืออาหารปรุงรสจัด อาหารรสเค็มเหล่านี้จะทำให้แคลเซียมในกระดูกของเราสลายออกไปเงียบๆ โพแทสเซียมในกีวีก็เหมือนทหารยามที่คอยต่อต้านผลกระทบของเกลือ และช่วยเก็บรักษาแคลเซียมไว้ในกระดูก งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง ระบุว่า การทานกีวีทุกวันช่วยลดการสูญเสียแคลเซียมได้ถึง 10%นี่คือข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุครับ นอกจากนี้กีวียังมีวิตามินเคซึ่งทำหน้าที่เหมือนพนักงานขนส่ง คอยลำเลียงแคลเซียมไปเก็บไว้ในกระดูก ถ้าไม่มีวิตามินเค แคลเซียมที่คุณทานเข้าไปก็อาจจะสูญเปล่าได้ การทานกีวีให้ได้ผลดีที่สุดนั้นง่ายมากครับ ทานวันละ 1-2 ลูก ช่วงเที่ยงหรือบ่าย ซึ่งเป็นเวลาที่ร่างกายเผาผลาญได้ดีที่สุด การดูดซึมก็จะดีตามไปด้วย สำหรับผู้สูงอายุที่มีกระเพาะอาหารบอบบาง ไม่ควรทานตอนท้องว่างนะครับ อาจจะทานคู่กับกล้วย หรือผสมในโยเกิร์ตรสธรรมชาติเป็นอาหารว่างตอนเช้า ถ้าคุณเคี้ยวไม่สะดวก ลองหั่นกีวีเป็นแผ่นบางๆ แล้วแช่ในน้ำอุ่นดื่มเหมือนชา ก็จะช่วยบำรุงกระดูกและบำรุงกระเพาะได้ครับ ผมมีเคล็ดลับเล็กๆ ครับ ผมเคยพบคุณป้าจิตนา ท่านนำกีวีไปทานคู่กับข้าวโอ๊ต 6 เดือนต่อมาไปตรวจร่างกาย คุณหมอบอกว่าความหนาแน่นของกระดูกท่านเพิ่มขึ้น 5% ตัวเลขนี้ฟังดูอาจจะไม่มาก แต่สำหรับผู้สูงอายุที่กลัวการล้ม มันคือความอุ่นใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ คุณเคยลองทานกีวีไหมครับ มีวิธีทานแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ลองแบ่งปันในความคิดเห็นหน่อยนะครับ ในครัวของคุณมักจะมีส้มวางรออยู่ แต่กลับไม่ค่อยมีใครเห็นความสำคัญของมันใช่ไหมครับ อย่าดูถูกส้มนะครับ มันคือยาวิเศษที่ทำให้กระดูกมีความสุข ผมเคยพบคุณป้าอำไพอายุ 68 ปี ท่านชอบจิบชาตอนบ่าย แต่ก่อนท่านมักจะบ่นว่าปวดเข่าจนไม่อยากเดินลงบันได แต่ตั้งแต่ท่านเริ่มทานส้มวันละหนึ่งลูก ตอนนี้ท่านออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ แถมยังพูดคุยกับเพื่อนบ้านได้อย่างมีความสุข คุณว่า ส้มมีพลังวิเศษซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ ทำไมส้มถึงดีต่อกระดูกขนาดนี้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟูตันพบว่าวิตามินซีในส้มไม่เพียงแต่ทำให้ผิวพรรณสดใส แต่ยังช่วยสร้างเหล็กเส้นให้กระดูก คอลลาเจนคือเสาหลักแห่งความยืดหยุ่นในกระดูกครับ ถ้าไม่มีมัน กระดูกก็เหมือนเต้าหู้ที่พร้อมจะแตกสลาย ส้มเพียงลูกเดียว ก็มีวิตามินซีเพียงพอต่อความต้องการใน1วัน ช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงขึ้นครับ
ที่เก่งกว่านั้นคือ ในส้มมีสมบัติล้ำค่าที่เรียกว่า สารกลุ่มฟลาโวนอยด์มันทำหน้าที่เหมือนนักดับเพลิง คอยดับการอักเสบที่ซ่อนอยู่ในกระดูก
คุณรู้ไหมครับ ว่าการอักเสบคือผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังโรคกระดูกพรุน มันคอยขโมยแคลเซียมของเราไปเงียบๆ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยการแพทย์จีนระบุว่า คนที่ทานส้มเป็นประจำ มีความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่าคนวัยเดียวกันถึง 7% และมีความเสี่ยงกระดูกหักจากการล้มต่ำกว่าถึง 15% ส้มยังมีแมกนีเซียม ซึ่งเปรียบเหมือนกุญแจที่ช่วยล็อกแคลเซียมไว้ในกระดูก ถ้าไม่มีแมกนีเซียม แคลเซียมที่คุณทานเข้าไปก็อาจจะไร้ประโยชน์ แล้วจะทานส้มอย่างไรให้บำรุงกระดูกที่สุด ผมมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากครับ ทานวันละ1ลูก และควรทานใยขาวๆที่ติดอยู่กับเปลือกส้มไปด้วยนะครับ เยื่อขาวๆนั้นดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันอุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ที่ดีต่อทั้งกระดูกและหลอดเลือดครับ
สำหรับผู้สูงอายุที่เคี้ยวไม่สะดวก อาจจะหั่นส้มเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมในโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ทำเป็นสลัดผลไม้ ก็ทั้งอร่อยและบำรุงกระดูก
ถ้าคุณกระเพาะไม่แข็งแรง ลองหั่นส้มเป็นแว่นๆ แช่ในน้ำอุ่น ดื่มเป็นชาตอนบ่าย ก็ช่วยเติมน้ำและปกป้องกระเพาะได้ครับ ผมเคยพบคุณลุงสวัสดิ์อายุ 70 ปี ท่านทานส้มหลังอาหารเช้าทุกวัน และทานคู่วอลนัทเล็กน้อย 6 เดือนต่อมา คุณหมอบอกว่าสุขภาพกระดูกของท่านดีกว่าคนวัยเดียวกันมาก
นี่คือสุขภาพดีที่เราทุกคนต้องการใช่ไหมล่ะครับ
ปกติคุณทานส้มแบบไหนครับ ปอกเปลือกทานเลย หรือคั้นน้ำดื่ม ลองแบ่งปันวิธีของคุณในความคิดเห็นนะครับ
พูดถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าส้มก็เก่งมากแล้ว แต่ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกลับเก่งยิ่งกว่า และอยู่บนโต๊ะอาหารของคุณเกือบทุกวัน มันช่วยบำรุงกระดูกได้ไม่แพ้ส้มเลยครับ แอปเปิลสีแดงสดบนโต๊ะของคุณ คุณมองข้ามมันไปหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งรีบปอกเปลือกทิ้งนะครับ เพราะมันคือองครักษ์พิทักษ์กระดูกที่ซ่อนตัวอยู่
ผมรู้จักคุณลุงประเสริฐ อายุ 67 ปี เมื่อก่อนพอถึงวันฟ้าครึ้มฝนตก ท่านจะปวดเข่าจนนอนไม่หลับ แต่ท่านเริ่มทานแอปเปิลวันละ1ลูก โดยทานทั้งเปลือก 6 เดือนผ่านไป ท่านสามารถไปเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถมยังคุยอวดกับเพื่อนเก่าว่า กระดูกของท่านแข็งแรงกว่าเดิมมาก คุณว่าแอปเปิลซ่อนความสามารถอะไรไว้หรือเปล่าครับ ทำไมแอปเปิลถึงบำรุงกระดูกได้ขนาดนี้ งานวิจัยจากภาควิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ชี้ว่าสารโพลีฟีนอลในแอปเปิลเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติ มันช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกอนุมูลอิสระทำลาย ทำให้กระดูกทนทานขึ้น คุณรู้ไหมครับว่า ความเสื่อมของกระดูกก็เหมือนบ้านที่ถูกแดดเลียฝนสาด ค่อยๆผุพังไปทีละน้อย สารโพลีฟีนอลก็เหมือนฟิล์มป้องกันที่ช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูก
งานวิจัยยังพบว่า คนที่ทานแอปเปิลเป็นประจำ มีความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่าคนวัยเดียวกัน 6%
ที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือ เพคตินในแอปเปิลไม่เพียงแต่ดีต่อลำไส้ แต่ยังช่วยให้กระดูกดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียมได้ดีขึ้น สุขภาพลำไส้ที่ดีก็เหมือนการเปิดช่องทางด่วนให้กระดูกทำให้สารอาหารเดินทางเข้าไปบำรุงกระดูกได้ง่ายขึ้น ข้อมูลจากสมาคมโภชนาการแห่งประเทศจีนระบุว่า เพคตินสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมแคลเซียมได้สูงถึง 10%นี่เป็นข่าวดีที่น่าประหลาดใจสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราครับ
นอกจากนี้อาหารไทยหลายชนิดก็มีรสเค็มจัด ซึ่งจะขโมยแคลเซียมในกระดูก โพแทสเซียมในแอปเปิลก็เหมือนผู้พิทักษ์ที่คอยขับไล่เกลือส่วนเกินออกไป และเก็บแคลเซียมไว้ในกระดูกของเรา
แล้วจะทานแอปเปิลอย่างไรให้ดีที่สุด วันละ1ลูกขนาดกลางก็เพียงพอแล้วครับ ที่สำคัญคือไม่ควรปอกเปลือก เพราะเปลือกคือส่วนที่มีโพลีฟีนอลมากที่สุด ถ้ากังวลเรื่องยาฆ่าแมลง ให้แช่ในน้ำเกลือเจือจางสัก10 นาที แล้วล้างให้สะอาด ก็ทานได้อย่างสบายใจแล้วครับ ถ้าเคี้ยวไม่สะดวก อาจจะหั่นแอปเปิลเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปนึ่งหรือต้มเป็นน้ำแอปเปิลใส่ลำไยเล็กน้อย ก็จะช่วยบำรุงกระดูกและอุ่นกระเพาะได้ครับ
ผมเคยพบคุณป้าพยอม ท่านทานแอปเปิลเป็นอาหารเช้าคู่กับอัลมอนด์ไม่กี่เม็ด1 ปีต่อมา คุณหมอบอกว่าความเสี่ยงกระดูกหักของท่านลดลงถึง 20%นี่คือชีวิตวัยเกษียณที่เราอยากมีใช่ไหมล่ะครับ
ปกติคุณทานแอปเปิลแบบปอกเปลือก หรือทานทั้งเปลือกครับ มีทานคู่กับอะไรเป็นพิเศษไหม ลองบอกในความคิดเห็นหน่อยนะครับ
พูดถึงตรงนี้แอปเปิลก็เก่งมากแล้ว แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบำรุงกระดูกคนต่อไป มีสีสันสดใสเหมือนอัญมณีในสวนหลังบ้านคุณ ผลลัพธ์ของมันจะทำให้คุณอยากลองทานทันทีเลยครับ
เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ต คุณเคยถูกสตรอเบอรี่สีแดงสด หรือบลูเบอรี่สีน้ำเงินเข้ม ดึงดูดสายตาไหมครับ อย่าคิดว่ามันมีดีแค่หน้าตาสวยนะครับ มันคือยาอายุวัฒนะสำหรับกระดูก ผมรู้จักคุณป้าสมจิต อายุ 69 ปี เมื่อก่อนพอเข้าหน้าหนาว ท่านจะปวดข้อจนไม่อยากขยับตัว แต่ท่านเริ่มทานบลูเบอร์รี่วันละ1กำมือเล็กๆ 3 เดือนผ่านไป ท่านสามารถไปเดินซื้อของที่ตลาดได้ แถมยังหัวเราะบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นสาวอีกครั้ง ผลไม้ลูกเล็กๆ นี้เหมือนมีเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ ทำไมสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ถึงเก่งขนาดนี้ งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจ้อเจียง พบว่าสารแอนโทไซยานินในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ มันทำหน้าที่เหมือนพนักงานเก็บกวาด คอยกำจัดความเครียดออกซิเดชันในกระดูก คุณรู้ไหมครับว่า โรคกระดูกพรุนไม่ได้เกิดจากขาดแคลเซียมเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากเซลล์กระดูกถูกออกซิเดชันทำร้าย จนค่อยๆ หมดแรง สารแอนโทไซยานินจะช่วยปกป้องเซลล์ทำให้กระดูกคงความอ่อนเยาว์ไว้ได้ งานวิจัยระบุว่า คนที่ทานเบอร์รี่เป็นประจำ มีความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่าคนวัยเดียวกัน 8%และลดความเสี่ยงกระดูกหักได้ถึง 18% เบอร์รี่ยังมีวิตามินซีที่ช่วยสร้างเหล็กเส้นหรือคอลลาเจนให้กระดูก ถ้าไม่มีเหล็กเส้นนี้ กระดูกก็พร้อมจะแตกหักได้ง่าย ๆ บวกกับโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่ทำหน้าที่เหมือนทีมขนส่ง คอยส่งแคลเซียมเข้าไปในกระดูกอย่างมั่นคง ข้อมูลจากสถาบันวิทยาศาสตร์การป้องกันโรคแห่งประเทศจีนระบุว่า การทานเบอร์รี่วันละ 100 กรัม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมแคลเซียมได้ 12%อาหารที่เราทานกันมักมีรสจัดทำให้แคลเซียมสลายได้ง่าย ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็เหมือนผู้สร้างสมดุลที่ช่วยให้กระดูกเก็บกักสารอาหารไว้ได้ แล้วจะทานเบอร์รี่อย่างไรให้ดีที่สุด วันละ1ถ้วยเล็กๆ ประมาณ 100 กรัมก็พอครับ จะเป็นสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่ก็ได้ ของสดดีที่สุด แต่แบบแช่แข็งก็ใช้ได้ครับ เพราะสารอาหารแทบจะไม่สูญสลายไปเลย จะทานเล่นหรือผสมในโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เป็นอาหารว่างตอนเช้าก็ได้ ผมยังแนะนำให้ใส่เบอร์รี่ลงในข้าวโอ๊ต ทั้งอร่อยและบำรุงกระดูกครับ ถ้าคุณกระเพาะบอบบาง อย่าทานตอนท้องว่างนะครับ อาจจะทานหลังอาหารสักเล็กน้อย เพื่อป้องกันอาการไม่สบายท้อง ผมเคยพบคุณลุงประทีปท่านทานสตรอเบอรี่เป็นอาหารเช้า คู่กับไข่ต้ม1ฟอง 1 ปีต่อมา คุณหมอบอกว่าสุขภาพกระดูกของท่านดีกว่าคนวัยเดียวกันมาก นี่คือสุขภาพดีที่เราต้องการใช่ไหมล่ะครับ คุณชอบสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่ครับ ปกติทานกันแบบไหน ลองบอกในความคิดเห็นหน่อยนะครับ พูดถึงตรงนี้เบอร์รี่ก็สุดยอดมากแล้ว แต่ผลไม้ชนิดสุดท้ายนี่แหละครับ คือราชาแห่งการบำรุงกระดูกตัวจริง มันเป็นแค่ผลไม้ลูกเล็กๆ แต่กลับมีคุณค่าจนนมวัวยังต้องยอมแพ้ อยากรู้ไหมครับว่าคืออะไร
คุณเคยคิดไหมครับว่า ผลมะเดื่อฝรั่งหรือลูกฟิกที่เราไม่ค่อยให้ความสนใจ จะเป็นแชมเปี้ยนลับในการบำรุงกระดูก อย่าเห็นว่ามันลูกเล็กนะครับ มันสามารถทำให้กระดูกของคุณแข็งแรงยิ่งกว่าดื่มนมเสียอีก ผมรู้จักคุณลุงบัญชา อายุ 71 ปี เมื่อก่อนท่านปวดหลังจนไม่กล้าก้มตัว แม้แต่จะอุ้มหลานก็ยังลำบาก แต่ท่านเริ่มทานมะเดื่อฝรั่งอบแห้งวันละไม่กี่ลูก 6 เดือนผ่านไป ท่านสามารถไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แถมยังท้าเพื่อนเก่าแข่งเดินเร็วได้อีกด้วย ผลไม้ลูกเล็กๆ นี้เหมือนยาเทวดาเลยใช่ไหมครับ ทำไมมะเดื่อฝรั่งถึงเก่งขนาดนี้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จีนพบว่า มะเดื่อฝรั่งอบแห้ง 100 กรัม มีปริมาณแคลเซียมสูงกว่านมวัวถึง 3 เท่า สำหรับผู้สูงอายุนี่คือคลังแคลเซียมจากธรรมชาติชั้นยอดเลยครับ หลายคนดื่มนมแล้วท้องอืด แต่การทานมะเดื่อฝรั่งนั้นย่อยง่าย ไม่ต้องกังวลเลย งานวิจัยยังบอกว่า คนที่ทานมะเดื่อฝรั่งเป็นประจำ สามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกได้ 6%และลดความเสี่ยงกระดูกหักได้ 15% มะเดื่อฝรั่งยังมีแมกนีเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งทำหน้าที่เหมือนทีมช่างก่อสร้าง ช่วยยึดแคลเซียมไว้ในกระดูกอย่างมั่นคง ถ้าไม่มีแมกนีเซียมและฟอสฟอรัส แคลเซียมก็เหมือนกองทรายที่ก่อตัวไม่ขึ้นครับ ที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือ ใยอาหารในมะเดื่อฝรั่งจะช่วยให้ลำไส้แข็งแรง เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียม ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยการแพทย์จีนระบุว่า การทานมะเดื่อฝรั่งทุกวันช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมแคลเซียมได้ 10% การทานมะเดื่อฝรั่งให้ดีที่สุด คือทานแบบอบแห้ง วันละ 2-3 ลูกก็เพียงพอแล้วครับ อย่าทานมากเกินไป เพราะอาจทำให้น้ำตาลในเลือดแกว่งได้ จะทานเป็นของว่าง หรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมในข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้าบำรุงกระดูกก็ได้ครับ มะเดื่อฝรั่งสดก็ดีเช่นกัน แต่ต้องรีบทานเพราะเน่าเสียง่าย ผมยังแนะนำให้นำมะเดื่อฝรั่งอบแห้ง ไปต้มในน้ำอุ่น ใส่พุทราจีนเล็กน้อย ทำเป็นน้ำซุปของหวาน ก็จะช่วยบำรุงกระดูก และทำให้ร่างกายอบอุ่นครับ ผมเคยพบคุณป้าอุไร ท่านทานมะเดื่อฝรั่งเป็นอาหารเช้า คู่กับน้ำเต้าหู้1 ปีต่อมา คุณหมอบอกว่าสุขภาพกระดูกของท่านดีกว่าคนวัยเดียวกันมาก นี่คือชีวิตบั้นปลายที่เราต้องการใช่ไหมล่ะครับ คุณเคยทานมะเดื่อฝรั่งไหมครับ ทานแบบสดหรือแบบแห้ง มีวิธีทานแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ลองแบ่งปันในความคิดเห็นหน่อยนะครับ พูดถึงตรงนี้มะเดื่อฝรั่งก็น่าทึ่งมากแล้ว แต่ต่อไปนี้ผมจะขอทบทวนผลไม้ทั้ง 5 ชนิดนี้ และบอกคุณว่าจะทำอย่างไรให้มันกลายเป็นนิสัยบำรุงกระดูกของคุณในทุกๆวัน เราเพิ่งคุยกันถึงผลไม้ 5 ชนิด กีวี ส้ม แอปเปิล สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และมะเดื่อฝรั่ง พวกมันไม่ใช่ผลไม้ธรรมดาธรรมดา แต่คือยารักษาโรคกระดูกจากธรรมชาติ
คุณเคยคิดไหมครับว่า แค่เพิ่มผลไม้เหล่านี้ลงในมื้ออาหารทุกวัน ก็จะช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงขึ้น เดินเหินได้มั่นคงขึ้น
ผมจำได้ว่ามีคุณป้าวารีอายุ 70 ปี เมื่อก่อนท่านกลัวการล้มมาก จนไม่กล้าออกจากบ้านไปออกกำลังกาย แต่ท่านเริ่มทานผลไม้ 5 ชนิดนี้ สลับกันไป ทานคู่กับโยเกิร์ต หรือถั่วเปลือกแข็งเล็กน้อย
6 เดือนผ่านไป ท่านกลับไปเต้นรำออกกำลังกายกับเพื่อนๆริมแม่น้ำได้อย่างมีความสุข นี่คือชีวิตบั้นปลายที่เราต้องการไม่ใช่หรอครับ ทำไมผลไม้เหล่านี้ถึงมหัศจรรย์ขนาดนี้ งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยชิงหวา สรุปไว้ว่า ผลไม้เหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามินซี โพแทสเซียม แมกนีเซียม รวมถึงแอนโทไซยานิน และโพลีฟีนอล พวกมันช่วยสร้างคอลลาเจนให้กระดูก ช่วยล็อกแคลเซียมไว้ และต่อสู้กับการอักเสบและอนุมูลอิสระ
ข้อมูลนั้นน่าทึ่งมากครับ การทานผลไม้ 5 ชนิดนี้ต่อเนื่อง 3 เดือน สามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกได้ 8%และลดความเสี่ยงกระดูกหักได้ถึง 20%
สารอาหารในผลไม้เหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลร่างกายทำให้กระดูกของคุณแข็งแกร่งและยืดหยุ่น เหมือนต้นสนบนภูเขาที่ยืนหยัดต้านลมฝนครับ
แล้วจะนำไปปรับใช้ในชีวิตได้อย่างไร ง่ายมากครับ มื้อเช้าลองทานกีวีกับโยเกิร์ต มื้อเที่ยงเพิ่มส้มสักลูก ตอนบ่ายทานแอปเปิล มื้อเย็นอาจจะทานสตรอเบอรี่ หรือดื่มน้ำต้มมะเดื่อฝรั่ง
ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ไม่ต้องทานยา ผลไม้เหล่านี้คือขุมทรัพย์บำรุงกระดูกในบ้านคุณ สมาคมโภชนาการแห่งประเทศจีนแนะนำว่า การทานผลไม้วันละ 200 กรัม ก็สามารถทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วครับ
ผมมักจะบอกคนไข้เสมอว่า สุขภาพกระดูกที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันการล้ม แต่เพื่อที่เราจะได้อุ้มหลานไปเดินเล่นในสวน หรือแม้แต่เต้นรำ ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีอิสระ
คุณว่ามันคุ้มค่าที่จะลองใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้คุณอยากจะเริ่มลองผลไม้ชนิดไหนก่อนดีครับ กีวีหรือมะเดื่อฝรั่ง ลองบอกผมในความคิดเห็นหน่อยนะครับ หรือแชร์เรื่องนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ และเพื่อนๆของคุณ ให้พวกเขาได้ลองสูตรลับบำรุงกระดูกนี้ด้วยกัน ถ้าคุณคิดว่าเคล็ดลับเล็กๆ นี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ เราจะมาสร้างสุขภาพที่ดีให้เป็นนิสัยในทุกๆวันด้วยกัน สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่ากระดูกที่แข็งแรงก็เหมือนการติดปีกให้ชีวิตวัยเกษียณทำให้คุณก้าวเดินไปได้ไกลขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสันมากขึ้นครับ